ความท้าทายใหม่ๆกำลังรอคุณ ราศีกรกฎพร้อมรับไหม ยินดีต้อนรับสู่ดูดวงรายปักษ์ราศีกรกฎ สิบห้า กรกฎาคม สิบหก สิงหาคม สำหรับช่วง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คราวนี้ ดวงดาวมีอะไรมาบอกเราบ้าง อ้างอิง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช horoscope สแลช งานงานงาน แต่อย่าลืมทีมงานของคุณ ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎอาจรู้สึกเหมือนกำลังเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่างพร้อมกันงานหลักงานเสริมและอีกหลายอย่างที่คนรอบข้างผลักมาให้ถึงจะเหนื่อยแต่ความสามารถของคุณก็ยังคงสูงอยู่แต่คุณกำลังเผชิญกับความท้าทายที่แท้จริง อย่างไรก็ตามให้ระวังกับสถานการณ์ที่คุณอาจถูกปล่อยให้ทำงานคนเดียวไม่มีทีมช่วยเหมือนกำลังต่อสู้กับลูกศรโดยไม่มีโล่ป้องกันหรือเจอกับผู้บังคับบัญชาที่ไม่ใส่ใจงานของคุณเท่าที่ควรอย่าเพิ่งท้อแท้ลองใช้กลยุทธ์ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและรอผลลัพธ์ที่จะตอบแอร์ ทนในภายหลังจำไว้ว่าความสำเร็จมักมาจากการทนใจและความพยายามอย่างต่อเนื่อง การเงิน ระวังการใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ด้านการเงินช่วงนี้อาจเป็นช่วงที่เงินเดือนหายไปไวกว่าคิด เพราะรายจ่ายเริ่มมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นค่าซ่อมแซมบ้านหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพลองนึกภาพว่าเงินเดือนเปรียบเสมือนน้ำในแก้ว ถ้าไม่ระมัดระวังมันอาจหมดไปก่อนที่คุณจะรู้ตัว ดังนั้นการวางแผนการเงินและการสำรองเงินเผื่อเหตุฉุกเฉินเป็นสิ่งสำคัญที่คุณไม่ควรละเลย ความรัก อย่ารีบร้อนใช้เวลาเรียนรู้กันก่อน สำหรับคนโสดอาจมีคนเข้ามาทำความรู้จักแต่คุณกำลังเผชิญกับคำถามสำคัญ อีกฝ่ายอาจเป็นเจ้าชู้ หรือยังไม่พร้อมจริงจังในความสัมพันธ์ลองใช้เวลาเรียนรู้กันก่อนอย่ารีบร้อนเหมือนกับการ ทดสอบความแข็งแรงของสะพานก่อนข้าม ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้อาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ นิ่ง ฮ่าฮ่าขาดความหวานเพราะทั้งคู่อาจต่างยุ่งกับเรื่องของตัวเองลองหาเวลาพูดคุยหรือทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อเติมพลังใจให้กันอีกครั้งเหมือนกับการเติมน้ำมันให้กับรถยนต์ให้พร้อมวิ่งต่อไป สุขภาพระวังการติดเชื้อโรค สุดท้ายแต่ไม่เป็นน้อยด้านสุขภาพช่วงนี้ชาวราศีกรกฎควรระวังการติดหวัดเป็นไข้เหมือนกับการเตรียมพร้อมสำหรับฤดูฝนลองดูแลสุขภาพให้ดีทานอาหารครบห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย คำถามสำหรับคุณ คุณเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ท้าทายหรือเป็นโอกาส ลองแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเรียนรู้กันเพิ่มเติม